ขอเชิญร่วมบำเพ็ญกุศลมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ พิธีสมโภชตราตั้งวัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล หกสิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษา พระครูบุญญเขตวิชัยเจ้าคณะอำเภอละหานทรายและเจ้าอาวาสวัดปานใจนารามร่วมฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ณ วัดปานใจนารามหรือวัดหนองหมีบ้านหนองหมีตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีกำหนดการดังนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเวลา เก้านาฬิกาพิธีทำบุญสมโภชตราตั้งวัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ หกสิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษาพระครูบุญญเขตวิชัยเจ้าคณะอำเภอละหานทรายและเจ้าอาวาสวัดปานใจนาราม
สดับสำเล
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมฟังเทศมหาชาติประยุกต์สองธรรมาสน์สิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาโดยพระนักเทศนักแหล่เสียงดีพระครูประหลัดนิชพลสุทธศรีโลวัดกกไม้แดงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพระธนวัฒน์ธนวัฒโนวัดหนองม่วงอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ภายในบริเวณงานมีการบำเพ็ญกุศลมหากุศลมากมายอาทิปิดทองพระประธานปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่สุขธรรมโชโตหลวงพ่อสร้อยขันติสาโรตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดตักบาตรพระอรหันต์แปดทิศตักบาตรพระประจำวันเกิดถวายสังฆทานทอดพระป่าลอยฟ้าทอดพระป่าสามัคคีและตักไข่ปลามหากุศลและกิจกรรมบุญอื่นๆอีกมากมายกลางคืนมีมหรสพสมโภชชมเพลินกับลิเกดังคณะสมยศลูกอ่างทอง
สวัสดีที่ดีอยู่ทางนี้มา
สมยศลูกอ่างทองนำคู่พระคู่นางดาวร้ายตัวตลกครบชุดแสดงให้ชมเพลินโต้รุ่งประทับใจจริงๆแม่ยกแฟนลิเกไม่ควรพลาด จากนั้นสุดมันกับสุดยอดรายการมวยไทยนัดการกุศลฝ่ายนี้จัดใหญ่ดูคู่มวยต่างค่ายวาดลวดลายโดนแข้งสนั่นเวทีตีตีตีสะใจเสียนแน่นอนมันจนเซียนมวยยืนไม่ติด สำหรับท่านที่จะร่วมงานบุญติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดปานใจนารามโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ห้า ห้า อย่าพลาดโอกาสบุญครั้งยิ่งใหญ่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ร่วมพิธีสมโภชตราตั้งวัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล หกสิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษาพระครูบุญญเขตวิชัยเจ้าคณะอำเภอละหานทรายและเจ้าอาวาสวัดปานใจนารามฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกันก่อเจดีย์ข้าวเปลือกณวัดปานใจนารามบ้านหนองหมีตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่